บอกได้เลยว่าระบบเนี้ยถูกใจสายฟรีหรือสายงบน้อยแน่นอนครับ เมื่อตัวเกม Seven Knights RE:BIRTH ได้ทำระบบการผสมขึ้นมานะครับ แล้วการผสมเนี่ยจะเป็นการสุ่มตัวอัศวินเนี่ยหลายๆอัศวินเลย โดยเฉพาะมีการสุ่มอัศวินระดับตำนานหรือ เจ็ดเค ด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้ในคลิปเนี้ยจะผสมให้ดูแบบเนี้ยจะได้พวกอัศวินระดับตำนานหรือเปล่า แต่มีโอกาสแน่นอนเพราะซิกมาเคยผสมมาแล้วสำหรับฟังก์ชันนี้จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกม MMORPG ให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง Lineage ทู เอ็ม dragonnest odinvalhallarising และรวมถึงเกมในจักรวาล Ragnarok เติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมาย เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งซิกมาใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับ ว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง UgPhone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights RE:BIRTH อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม วันนี้ Sigma จะพามาดูระบบการผสมอัศวินหรือฮีโร่ของพวกเรานั่นเองครับ ว่าระบบนี้นะครับสามารถทำให้สายฟรีทั้งหลายนะครับ หรือว่าสายงบน้อยครับเอื้อมถึงอัศวินระดับตำนานได้คล้ายๆกับการลุ้นหวยนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสออกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในการผสมแต่ละวันนะครับ ถ้าเราสามารถเก็บทรัพยากรหรือว่าตัวบัตรอัศวิน สาม ดาวขึ้นไปเนี่ยสองหรือ สาม ดาวเนี่ยนะครับ เยอะมากพอนั่นเองครับ ก่อนจะไปรับชมยังไงต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับระบบนี้นะครับ สายฟรีถูกใจแน่นอน ถ้าเราเข้ากระเป๋าเรานะครับ เราจะเห็นว่าไอเทมเนี่ยนะครับที่เป็นบัตรการ์ดเนี่ยจะมีแบบ สอง ดาว สาม ดาวด้วย ซึ่งพวก สอง ดาว สาม ดาวเนี่ยแหละครับ จะเป็นปัจจัยสำคัญในการนำมาผสมเพื่อสุ่มอัศวินเทพๆนั่นเองครับซึ่ง สอง ดาว สาม ดาวเนี่ยสามารถหาได้จากหลายๆแหล่งเลยนะครับ หลักๆเลยก็คือการเล่นด่านทั่วไปนั่นเองครับ การเล่นด่านทั่วไปเนี่ยไม่ได้มาเป็นการ์ดนะ แต่มาเป็นแบบตัวละครกิกกี้เลยนะครับ สอง ดาว สาม ดาวมีโอกาสได้อยู่ตลอด แต่ถ้าจะถามหาเรื่องการ์ด สอง ดาว สาม ดาวหาได้จากไหน ส่วนมากมันจะเป็นพวก achievement อะไรเงี้ยครับนี่ อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ลงนู่นลงนี่แล้วเราก็มารับตรงนี้ได้เรื่อยๆไม่มีวันหมดนะครับแล้วแต่เงื่อนไขนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนที่ร้านค้านะครับตรงร้านค้าเนี่ยค่อนข้างมีพวกการ์ดสามดาวค่อนข้างเยอะเนี่ยซิกมาก็แลกพวกนี้ไปนะครับพวกการ์ดสามดาวเนี่ยบางอันก็แลกบางอันก็ไม่ได้แลกนะครับซึ่งถ้าคนดูอยากรู้เกี่ยวกับระบบแลกการ์ดสามดาวเนี่ยนะครับว่ามันมีการแลกจากร้านค้าส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็ควรแลกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่มุมขวาบนเพื่อที่จะย้อนกลับไปดูในส่วนของการ Active เพื่อที่จะแลกในร้านค้าต่างๆนะครับว่าร้านไหนควรแลกร้านไหนไม่ควรแลกก็กลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับเพื่อจะได้เตรียมตัวสู่ global นั่นเองครับ ซื้อเลยวันนี้นะครับซิกมาจะมาผสมให้ดูนั่นเองครับก็ไม่แน่ใจว่าจะออกตัวระดับตำนานเปล่านะแต่ว่าระบบมันจะเป็นแบบนี้ครับคือการเอาสามดาวนะครับมาผสมกันเพื่อให้ได้สี่ดาวตัวเก่งๆหรือว่าสุ่มเป็นระดับสีส้มนั่นเองครับเราจะสุ่มแค่แบบสามไปสี่แค่นั้นนะส่วนที่เป็นสี่ดาวก็อาจจะเป็นส่วนผสมของการอัปเกรดตัวที่เราอยากอัพนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวซิกมาจะไม่ขอเร่งความเร็วนะจะผสมให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับก่อนอื่นซิกมาก็จะมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ซิกมาจะขอทำการเปิดตัวการ์ดสามดาวเนี่ยนะครับซิกมาจะเปิดไปเลยร้อยใบนะครับอ่าเท่ากับว่าซิกมาได้อันนี้ซิกมาจะเรียกว่ากิกี้ไงนะครับเป็นแบบอัศวินกิกี้นะครับตรงนี้สามารถไปประจนภัยรับก็ได้นะถ้าไม่รับในส่วนของการ์ดนี่ครับซิกมาก็จะขอกดเปิดหมดเลยนะฮะนี่นะครับตัวระดับที่เป็นสองดาวซิกมาก็จะเปิดไว้แค่ ห้าสิบก็พอนะครับตรงนี้ก็ตัวกระเป๋าซิกมาก็แทบจะเต็มแล้วแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำการผสมกันนะครับนี่เราจะเอาแบบอัศวินมาอย่างเงี้ยนะครับแบบเราไปฟาร์มด่านนะครับเน้นในเรื่องของสามดาวสองดาวนะครับเราจะไม่ทำสองดาวขึ้นสามดาวแต่เราจะทำสามดาวขึ้นสี่ดาวแบบการผสมนั่นเองนะครับคลิกที่พัฒนาตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการเตรียมตัวสู่ global ด้วยนะแบบคนดูอยากฟาร์มอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เอาสิ่งเนี้ยมาทำแบบเนี้ยเราก็จะสุ่มได้ตัวอัศวินเทพๆนั่นเองครับถ้าเรายังไม่ได้เอาส่วนพวกเนี้ยไปเป็นส่วนผสมในการอัปเกรดดาวตัวหลักๆเรานะนี่ครับซิกมาก็จะเลือกแค่เฉพาะแบบสามดาวอย่างนี้นะครับแล้วก็จะทำการอัปเกรดสามดาวจะต้องบวกห้าก่อนไงนะครับซิกมาก็จะเอาขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็คลิกตรงนี้ส่วนผสมก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามดาวนะครับเพื่อเอามาทำบวกห้าเขาก็จะเรียงลำดับจากดาวน้อยไปดาวมากเพื่อที่จะมาผสมนี่กดอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เร่งความเร็วอ่าแล้วเราก็จะได้ตัวสามดาวนะครับที่บวกห้าแต่ต้องเอาไปเก็บเลเวลสามสิบก่อนนะฮะอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับซิกมาก็จะกดเรื่อยๆเลยแล้วกันนี่ฮะอ่าเดี๋ยวซิกมากดไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกันนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างได้ตัวระดับสามดาวเนี่ยที่บวกห้าเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ที่ซิกมาสแปมในส่วนของการ์ดสามดาวไว้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของการสแปมการ์ดสามดาวนั่นเองครับอ่าซิกมาก็จะกดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะไม่แน่ใจว่าได้กี่ตัวนะแต่ว่าสังเกตว่าใช้เงินเยอะอยู่นะครับในการทำแบบนี้นะฮะอ่าแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปถ้าหากว่ามีการบวกห้าสำเร็จนะฮะ แบบรวดเร็วนะครับ อย่าง หนึ่ง ดาวอย่างเงี้ย เอามาเป็นส่วนผสม สาม ดาวก็อาจจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว สอง ดาวก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สาม ดาวก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้แค่ ห้า ใบนะครับอ่าอันนี้ซิกมาก็สแปมมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับซิกมาก็จะกดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปสู่ขั้นตอนสำคัญก็คือขั้นตอนการผสมนั่นเองครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวซิกมากดอย่างเงี้ยจนกว่าแบบพวกการ์ดสองดาวสามดาวมันจะหมดเลยดีไหมแล้วเดี๋ยวเรา skip ไปถึงตอนนั้นกันเลยแล้วกันครับอ่ะ ไปเดี๋ยว skip ไปเลยแล้วกันนี่ครับจนมาถึงตอนนี้ก็คือใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับตัวการ์ดสามดาวเนี่ยซิกมาเหลือตัวส่วนผสมแค่สามสิบใบเนี่ยก็กดมาเรื่อยๆแบบโหนานมากนะครับ เอาผสมเนี่ยค่อนข้างได้แบบสามดาวบวกห้าได้หลายตัวเลยนะครับก็เอาตัวที่เลเวลสามสิบแล้วด้วยที่ซิกมาเอาไปลงด่านมาเก็บเลเวล นะครับนี่สแปมไว้เยอะพอควรนะสำหรับวันนี้ไม่รู้ว่าจะโชคดีในคลิปนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า นี่จะหมดแล้วเหลืออีกไม่กี่ใบแล้วครับนี่อันนี้ก็สุดท้ายแล้ว อ่ะก็ได้บวกห้ามาแบบนี้อ่าเมื่อเราได้บวกห้าแล้วทำไงต่อกดผสมตรงนี้นะ กดไปปุ๊บอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลือกแค่ตัวที่มันเป็นสามดาวบวกห้าที่เราทำไว้นะครับกดผสมไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยฮะนี่กดไปนะครับ สามดาวเท่านั้นนะครับกดจนกว่ามันจะหมดแล้วกันนะครับก็ มีจำกัดอยู่นะฮะตัวสามดาวก็เนี่ยเท่าที่เลื่อนๆดูก็บวกห้าหลายตัวเลยนะครับก็วันนี้จะผสมประมาณนี้ดีกว่า นะครับอ่ะเดี๋ยวผสมให้ดูรอบแรกนะครับนี่นะฮะคอนเทนต์นี้แบบถูกใจสายฟรีแน่นอนแต่ต้องไปฟาร์มหน่อยนะฮึบ ปั๊บ บึ๊บอ้าวไม่มีตัวส้มครับแบบนี้ถ้าแบบมีตัวส้มแบบการ์ดมันจะระเบิดระเบิดแล้วมีขอบดำๆหน่อย นะครับอ่ะก็ได้ตัวประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ไม่สามารถปลด maximum หกดาวได้นะถ้าเป็นแบบพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยเราก็พอจะเอาไปปั้นได้ถ้าเราชอบตัวนั้นนะครับหรือเอาไปเป็นส่วนผสมก็ได้ถ้าสมมติเรามีตัวหกดาวที่ได้จากการผสมเนี่ยเราก็ทำตัวนั้นจากสี่ดาวขึ้นหกดาวจากการใช้ทรัพยากรดันพัฒนาได้นะครับแล้วเอาตัวนั้นไปเป็นเขาเรียกว่าเครื่องสังเวยปลดล็อกอุปกรณ์ได้นะครับอ่ะอย่างเงี้ยซิกมาก็เขาเรียกว่าได้ตัวหกดาวไม่แท้นะครับอ่า ก็เป็น maximum ห้าดาวหมดเลยอย่างเงี้ยกดอย่างนี้นะแล้วกดไปปึ๊บดูดิ ปั๊บโอ้โหอันนี้ไม่ได้นะ ปึ๊บเฮ้ยอะไรอะระเบิดเหรอแล้วซิกมาได้ตัวอะไรครับ มันหลอกซิกมาครับ บอกเลยว่า โอ้โหแล้วคลิปนี้ซิกมาได้เดลโลนแบบใช้การผสมไม่ต้องเปิดกาชาเลยครับ นี่ฮะบอกเลยว่าเดลโลนซิกมาก็ปลดสองไปดิปลดหนึ่งไปแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ซิกมา มาจริงครับ แล้วหลอกซิกมาด้วยตอนแรกไม่ระเบิดแล้วก็ได้ตัวแบบพื้นหลังที่เป็นอัศวินระดับหายากสองตัวครับอันนี้คือหกดาวแท้อย่างที่บอกครับถ้าเราไม่ชอบน้องเขาเนี่ยนะครับเราสามารถนำไปอัปเกรดเป็นหกดาวไม่ต้องนำไปผสมต่อซิกมาคิดว่าเปลืองนำอัปเกรดไปหกดาวนะครับแล้วก็เอาไปเป็นเครื่องสังเวยเพื่อปลดล็อกสล็อตของอาวุธนั่นเองครับยังมีอยู่นะยังมีอยู่เดลโลนมาแล้วไม่ต้องไปเปิดเลยนะครับโอ้โหฟาร์มมาแบบสบายมาก ไปต่อ ฮึบ ไม่มีฮะจะระเบิดไหมกดนะบึ๊บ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 ไม่ระเบิดครับ แล้วก็ไม่ได้ได้หกดาวด้วย นะฮะไปกันต่อฮะเหลืออีกเยอะไหมของแง้มๆดูหน่อยรู้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะผสมอย่างไว ไปปึ๊บ มันจะมาแค่ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวจริงด้วยปึ๊บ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 โอ้โหของปลอมทั้งนั้นฮะพวกนี้นี่เอาไปอัพดาวได้อัพแบบเราเล่นตัวหลักหกดาวก็เอาส่วนผสมก็คือสี่ดาวไปอัพแบบเลเวลบวกได้นั่นเองครับ ปึ๊บอ่ะอันนี้ก็คือล็อตสุดท้ายแล้วนะครับมาดูว่าล็อตสุดท้ายซิกมาจะได้อะไรนะฮะ อ่าจริงๆก็ได้กำไรแล้วนะพูดถึง ปึ๊บไม่ระเบิดครับปั๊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 บเรียบร้อยฮะได้ดาวปลอมมาด้วยแล้วได้ตัวใหม่มาด้วยนะครับประมาณนี้นะครับในการผสมเนี่ยซิกมาบอกเลยว่าซิกมาก็ได้ตัวมาแล้วนะครับก็กดข้ามขีดจำกัดได้เลย เพียงเท่านี้ฮะเดลโลนซิกมาก็ปลดสองดาวแล้วมี skill พิเศษก็คือตีต่อเนื่องถ้าฆ่าได้นะครับกดไปเลยเห็นไหม นี่คือแบบไม่ต้องไปเปิดกาชาเลยนะปลดแล้วนะครับเก่งด้วยนะครับคอนเทนต์นี้นะครับคนดูจะต้อง active หน่อยอย่าลืมนะครับถ้าใครไม่รู้ว่าการ์ดสามดาวหาจากไหนแลกยังไงต้อง active ตรงนี้ต้องเน้นหน่อยนะเพื่อเตรียมพร้อม global กลับไปดูคลิปเก่าของซิกมาได้นะครับสำหรับนี้ซิกมาขอตัวลาไปก่อนหวังว่าเราคงโชคดีกับการผสมนะสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามในส่วนของแฟนเพจด้วยเพื่ออัปเดตเกี่ยวกับคลิปดีๆเกี่ยวกับ Seven Knights REBIRTH นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ